สนับสนุนโดย ชินไฉฮัว ผู้บุกเบิกวงการซักแห้งรายแรกของประเทศ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงนะครับมาเจอกันวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วนะฮะ
ครับ
อ่าก็ว่าด้วยเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
อ่าแต่ว่าอยากจะย้ำเตือนกันทั้งนิดนึงนะครับคนที่อยู่ในเวทีของท้องถิ่นทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอบตอบจหรือเทศบาลหรือการเมืองท้องถิ่นรูปแบบอื่นๆก็ตามนะครับ
อบจ ครับ อืม
วันจันทร์นี้นะครับวันที่สิบแปดมีนาคมนะฮะเป็นวันของท่านนะครับ
โอ้
อ่าเป็นวันของท่านนะครับวันที่สิบแปดมีนาคมเป็นวันท้องถิ่นไทยนะฮะ
วัน อ๋อครับครับ
อ่าเป็นวันท้องถิ่นไทยเป็นวันที่จัดงานรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่
ครับ
พระราชทานให้มีการกระจายอำนาจเป็นครั้งแรกนะฮะ
ครับ
ให้มีการตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอมขึ้นนะครับวันที่สิบแปดมีนาสมัยรัชกาลที่ห้านะ
อืม วันจันทร์คืออยากทำอะไรเนี่ยทำได้เต็มที่เลยหรือเปล่านะฮะอยู่ต้องอยู่ภายใต้การ
อืมนะฮะ ครับ อืมวันจันทร์ ฮะ
อยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศนะฮะ
ครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะมีการจัดงานในหลายๆพื้นที่นะครับองค์กรท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยคงจะจัดงานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่าฉลอมนะครับ
ครับ อืม
ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับสุขาภิบาลท่าฉลอม
ครับ
ยกฐานะขึ้นมาเป็นเทศบาลเมืองท่าฉลอมแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีการจัดงานอยู่
อืม ก็เข้าใจว่ายังคงมีการจัดงานเพื่อที่จะรำลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะ
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับครับ
ครับเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญนะครับเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่ท่าฉลอมด้วย
อืม ครับ
อืมนะฮะเดี๋ยววันที่สิบแปดจะมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังมากกว่านี้นะฮะ
ครับ ครับ มาดูเรื่องราวของการเมืองท้องถิ่นนะครับ
ครับ อืมครับ
ที่ใกล้ตัวเราอย่างกรุงเทพมหานครเองตอนนี้
อืม ครับ
การประกาศรับรองผล
อืมครับ
การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย ตอนนี้จะเป็นมายังไงเนี่ยยังเถียงกันไปเถียงกันมาอยู่เลยคุณเฉลียว
อืม ครับ ก็ไม่ได้เถียงอะไรกันหรอกเพียงแต่ว่ายังยังประกาศรับรองผลไม่ได้เท่านั้นเองนะฮะอ่าคืออ่ามีการร้องเรียนกันค่อนข้างจะเยอะมีร้องเรื่องร้องเรียนทั้งหมดตอนนี้ยี่สิบกว่าเรื่องนะครับ
อืม ครับ อืม
มีเรื่องร้องเรียนไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครในยี่สิบกว่าเรื่องนะครับ
ครับ
แล้วมีเรื่องที่ร้องเรียนไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางโดยตรงก็มี
อืมคือคือมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาทั้งหมดยี่สิบเรื่องนะครับ
อืมก็มีนะครับ อืม ครับ
ทางกกต.ประจำกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไม่รับเนี่ยอยู่ประมาณสอง
อืม ครับ
สามเรื่องนะฮะแต่ว่าที่ส่งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางเนี่ยสองเรื่อง
จริง อืม ครับ อืม
นะฮะ
อ่าสองเรื่องก็คือเรื่องที่คุณสิริโชคโสภานะครับซึ่งเป็นสสของประชาธิปัตย์ได้ไปโพสต์ข้อความ
ครับ ครับ
ขึ้นใน เฟซบุ๊ก ของตัวเองนะครับเรื่องของการเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยนะครับ
คือตัดต่อภาพผู้สมัครนะฮะ
อืมครับ
เบอร์เก้าก็คือพลตำรวจเอกพงศพัฒน์แล้วก็พร้อมหัวหน้าพรรคนะฮะไปหาเสียง
อืม ครับ ไม่ใช่คุณณัฐวุฒินะฮะตัดต่อข้อความเนี่ยนะครับก็คือตัดต่อรูปของคุณพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะครับแล้วก็ใส่รูปของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ปราศัยบนเวทีหาเสียงนะครับ
นะฮะ ครับ ครับ อืม
แล้วก็ตัดต่อภาพฉากหลังเนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ไฟไหม้ในช่วงของการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มนปชนะฮะ
ครับ ครับ
อ่านี่แหละครับแล้วก็บอกว่านี่แหละเรื่องของเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองนะครับนี่คือเรื่องแรกที่
อืม ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร
ครับ
รับเรื่องและก็ส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางนะครับ
ครับครับส่วนที่สอง
เรื่องที่สองที่รับก็คือเรื่องที่ดรเสรีวงษ์มณฑานะครับ
ไปโพสต์เชิญชวนให้เลือกพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะ
ไปโพสต์ข้อความเชิญชวนให้เลือกพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
อืม
แล้วก็เขียนข้อความว่าไม่เลือกเราเขามาแน่นี่นะฮะ
ครับแต่ว่าคุณทางฝั่งคุณ
ครับ อืม
ดรเสรีวงศ์มณฑาวงศ์มณฑาเนี่ยก็บอกว่าคือจะโพสต์อะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาหรือเปล่า
ครับ อืม เป็นสิทธิ์แต่ว่ากฎหมาย
อืม
กฎหมายมาตราห้าสิบเจ็ดวงเล็บห้าเนี่ยนะครับก็เขียนไว้ว่าผู้สมัครหรือผู้ใด
เจ็ดครับ ครับ
คำว่าผู้ใดเนี่ยมันหมายถึงว่าใครก็ได้
อืม ผู้ใดก็ได้ใช่ไหมครับ
คำว่าผู้สมัครหรือผู้ใดเนี่ย
ครับ
คำว่าผู้ใดเนี่ยหมายถึงว่าใครก็ได้ที่ไป เขียนข้อความหรือสร้างแรงจูงใจให้เข้าใจผิดในสาระสำคัญของการที่จะไปลงคะแนนเสียงเนี่ย
อืม
อันนี้คือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครวินิจฉัยประเด็นนี้
อืมใครก็ได้คุณเฉลียวก็ห้ามทำเหมือนกันผมก็ห้ามทำเหมือนกัน
อืมนะ ครับ ใครก็ได้นะครับใครก็ได้ที่ที่มีผลต่อคะแนนเสียงนะฮะอ่านี่นะครับก็ก็เลยรับเรื่องนี้ไว้นะฮะ
นะฮะ โอ้ครับครับ ครับ
อ่าเข้าใจว่าตอนบ่ายของวันนี้นะครับบ่ายโมงนี่นะครับบ่ายโมงตรงเข้าใจว่าตอนนี้เริ่มจะเข้าห้องประชุมนะฮะ
อืม ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครเริ่มจะมีการประชุมนะครับอ่าก็ประประชุมอันแรกก็คือรับรอง รายงานการประชุมที่จะส่งสำนวนไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกลางนะครับ
ครับ
ที่บอกว่ารับเรื่องไว้สองเรื่องนี้แหละอันนี้จะจะมาเซ็นรับรอง การประชุมแล้วก็ส่งสำนวนไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะ
ในวันนี้ใช่ไหมฮะ
วันนี้ตอนบ่ายวันนี้แหละเข้าใจว่านี่แหละกำลังจะเดินเข้าห้องประชุมกันอยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับครับ อืมครับ
แล้วคณะกรรมการกรุงเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก็จะมีการหยิบเรื่องที่มีการร้องเรียนใหม่เข้ามาพิจารณาด้วยนะครับในวันนี้
อืมครับครับ
อ่าครับ นี่นะตอนบ่ายของวันนี้นะฮะ
ครับอย่าง อย่างคุณสดศรีสัตยธรรมนะครับกกตด้านกิจการพรรคการเมืองเนี่ย
อืมครับ อืม
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องเข้ามา ยี่สิบ เรื่องอย่างที่เราได้พูดไปเมื่อกี้นะฮะซึ่งต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณสดศรีบอกว่าการแถลงการของคณะกรรมการการเลือกตั้งกทมเนี่ยสอดคล้องกับรับกับคำสัมภาษณ์ของดรร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงหรือไม่นะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องที่นักข่าวถามมาว่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเฉลิมเนี่ยได้บอกว่าให้ใบเหลืองกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าทางคุณสดศรีนี่ก็บอกว่าเป็นผลมาจากการพูดไปก่อนหน้านี้ของประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกทมโดยไม่ได้คิดว่าจะมีผลกระทบที่ไหนบ้างนะฮะอันนี้คือในส่วนประเด็นของที่ว่าให้ใบเหลือง
ครับ อืม แต่ผมไม่ได้ยินนะ
กับ กับกับ
แต่ผมไม่ได้ยินนะฮะผมไม่ได้ยินประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งของกรุงเทพมหานครเป็นคนพูดนะฮะ
หม่อมหม่อมราชวงศ์หรือเปล่านะฮะ ครับ
เท่าที่ผมได้ยินประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครพูดเนี่ยก็คือว่า
อืม
ได้มีการพิจารณาและก็รับเรื่อง
ครับ
ไว้สองเรื่องที่มียกเรื่องไปก็มีที่ยกเรื่องร้องเรียนไปก็มี
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ที่รับเรื่องไว้ก็มีสองเรื่องนะฮะ
ครับ
ผมไม่ได้ยินประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครบอกว่าให้ใบเหลืองนะ
อืม
ไม่รู้ว่าใครพูดแต่ว่านี่คือพอพูดไปถึงปุ๊บในเรื่องมันยาว
เรื่องยาวเลยฮะเรื่องนี้เกิดไป
วันนั้นผมก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับประธานกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก็บอกว่าไม่ได้พูดประเด็นเรื่องใบแดงและใบเหลืองเพราะว่าเขาก็รู้อยู่ในตัวเขาเองว่าไม่มีอำนาจอำนาจจริงๆอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกลางนะครับอ่านี่นะฮะ
เรื่องใหญ่เลย ครับ อืม คณะกรรมการกลาง ครับ อืม
ครับ
ฮะครับครับ
นี่นะคุณสดศรีบอกว่าอย่างนี้นะครับจริงๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ก็เคยมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะเคยมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
อำนาจในการตัดสินใจในช่วงที่ยังไม่รับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยเป็นอำนาจของกรรมการการเลือกตั้งกลาง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเลยช่วงสามสิบวันไปแล้วเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ไม่มีอำนาจแล้ว
อืม
ต้องส่งเรื่องไปให้ศาลอุทธรณ์เท่านั้นอืม
อืม ครับ ครับครับ
นะฮะ ก็คือถ้าสามสิบวันไปแล้วยังสอบสวนไม่เสร็จเนี่ยนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องรับรองผลไปก่อน
ครับ
รับรองผลเพื่อที่จะให้ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยไปทำหน้าที่บริหาร
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถที่จะส่งเรื่องไปยังศาลอุทธรณ์
ครับ
นะฮะให้เป็นคนวินิจฉัยว่าจะ รับรองไปได้หรือไม่หรือว่าจะให้ใบแดงหรือว่าจะให้ใบเหลืองนะครับนี่นะฮะก็ยัง
ครับ อืมอ่า
ยังเป็นวิวาทะทางการเมืองกันอยู่นะครับในประเด็นนี้เขาจะว่าต้องรอไปก่อนนะฮะครับ
คือรอไปก่อน แต่ว่าไอ้ที่ ที่รอไปก่อนเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
เขาบอกว่าอย่างที่กฎหมายบอกนะฮะ ถ้าสมมติว่าหลังจากการผลการเลือกตั้งออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
สามสิบ วันต้องประกาศรับรองผล
อืม
แต่ว่าอันนี้ใกล้จะถึงแล้ว มัน สามสิบ วันแล้วนะฮะคุณเฉลียว
ก็ไม่เป็นไรไง ก็สามสิบวันถ้าสอบสวนไม่เสร็จก็รับรองไป
รับรองไปก่อน
ก็รับรองไปพอถึงสามสิบวันปุ๊บก็รับรองไป
อืม ครับ
ถึงแม้ว่าจะรับรองตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ากกตก็ไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งใหม่ได้ทันสมมติว่าให้ใบแดงหรือใบเหลืองก็แล้วแต่
อืม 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 อืม
เพราะว่ากฎหมายบอกว่าให้จัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันเหมือนกัน
ครับ
รับรองไปตอนนี้ก็จัดการเลือกตั้งใหม่ไม่ได้
อืม
อ่าหรือว่าสอยตอนนี้ก็สอยตอนนี้เนี่ยไปจัดการเลือกตั้งใหม่ก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ทันนะฮะ
ไม่ทันนะฮะหรือว่าถ้าจะมีการเลือกตั้งใหม่จริงๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คือมันเยอะอะ งบประมาณของรัฐก็ต้องมาทำงบประมาณในการจัดเลือกตั้งอีกนะฮะ
อืม ครับ อ่าแต่ว่ามันมีข้อสงสัยนะครับมาจากคุณสุริยะไสยกตศิลานะครับเป็นจากกลุ่มกรีนนะครับกลุ่มกรีนเนี่ยมาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับมาสอบสวนเอาเฉพาะเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
คุณชายสุขุมพันธ์นะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆก็มีเรื่องร้องเรียนไปไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับเรื่องของ คุณพงศพัฒน์พงษ์เจริญเหมือนกัน
ในเรื่องของการหาเสียงเหมือนกัน
เรื่องของการหาเสียงเหมือนกันแต่ทำไม
ใช่ไหมฮะ ครับ
กรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครไม่หยิบเรื่องที่ร้องเรียนของเกี่ยวกับคุณพงศพัฒน์มาพิจารณาเลย
อืมคือ
ซึ่งจริงๆมันน่าจะทำควบคู่กันไป
ครับ ใช่ครับอันนี้คือรายงานแต่ฝั่งเดียว
อืม ครับ
ก็คือเหมือนจะ เหมือนจะโจมตีฝั่งของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ดูฝ่ายดูหรือเปล่า อันนี้คือเป็นในส่วนของความคิดเห็นของคุณสุริยะ
อืม ครับ
คุณสุริยะใสนะฮะ
อืมก็ทำให้เหมือนกับว่าเอ๊ะ
อืม
กรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้าข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่า
ครับ อืม
อืมจ้องแต่จะสอยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นะฮะอันนี้ประมาณนี้นะครับนะฮะ
<laughs> ครับครับครับ อืม ก็อยากให้ดำเนินการไปอย่างเท่าเทียมกันนะฮะเขาเห็นบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืม อ่า เอาเอารอก็แล้วกันนะครับเข้าใจว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางถึงแม้ว่าจะได้รับสำนวนในวันนี้นะฮะ
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาได้ทันนะครับรอการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งอาทิตย์หน้า
อืม โอ้
อืมอาทิตย์หน้านะครับถึงจะ
ครับ
มานั่งประชุมกันเพราะว่าเขาก็นัดประชุมเป็นรายสัปดาห์ของเขา
อืม
สัปดาห์นี้ประชุมไปแล้วไม่มีเรื่องมาให้พิจารณาก็เอาไปอาทิตย์หน้ายังไม่มีสำนวนไปถึงนี่นะฮะ
ครับ ครับ อืม
เอาไปที่จังหวัดลพบุรีนะครับอ่านี่เป็นผลงานของอบจลพบุรีนะครับโดยนายกอรพินจิรพันธ์วณิชนะครับนายกอบจที่ลพบุรีครับอ่าฮะ
อ่ะ ครับ ครับ อ่าฮะนี้จัดทำโครงการร้อนนี้เพื่อลูกรักนะครับ
ครับ
อบรมทักษะกีฬาภาคฤดูร้อนนะครับซึ่งก็การจัดอบรมเนี่ยก็จะมีการจัดอบรมกีฬาหลายชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลฟุตซอล
อืมครับ อืม ครับ
ว่ายน้ำนะครับ แบดมินตันยูโดพวกนี้แหละฮะ
อืม
ก็จะมีการจัดเปิดโอกาสให้เยาวชนนี่นะครับ อายุระหว่างสิบแปดถึงสิบสอง
ครับ
ปี
อืม
สมัครเข้าฝึกอบรมทักษะที่สนามกีฬาพระ
ครับ
ราเมศนะครับ สนามกีฬากลางที่ลพบุรีนะฮะ
อืม ครับ
ก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม
อืม
นะฮะ ก็บอกว่าชื่อโครงการนี้อย่างที่เขาบอกไปว่าโครงการร้อนนี้เพื่อลูกรัก
ครับ
นะฮะ วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการร้อนนี้ กีฬาเพื่อลูกรักนะฮะก็ต้องการให้เยาวชน
อืม
แล้วก็ยุวชนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอมนะครับ
ครับ
ได้ออกกำลังกายได้เล่นกีฬาเพื่อฝึกทักษะแล้วก็มีน้ำใจ
อืม ครับ
แล้วก็เขาเรียกมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะฮะ
อืม น้ำใจ
ครับ
น้ำใจนักกีฬานะครับก็คือรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือเด็กจะได้
อืม ครับ
อยู่กับการออกกำลังกายจะได้ไม่ไปยุ่งกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ผมก็เห็นข่าวนายกอบจคนนี้นะฮะก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องกีฬา
อืม
อย่างวันก่อนเนี่ยก็มอบมอบทุนมอบทุนส่วนตัวนะครับหนึ่งแสนบาทให้กับทีมฟุตบอลเยาวชนของของลพบุรีนี่นะฮะ
มอบเงิน ครับ ครับ ครับ
นี่นะฮะก็ก็อ่ะอันไหนที่ผู้นำท้องถิ่นทำจริงเนี่ยนะครับเราก็นำมาเผยแพร่ให้ได้รับทราบกันนะฮะครับ
อืม ครับ อืมเขาอาจจะสืบต่อเจตนารมณ์ของของรุ่นพี่ที่เคยทำเอาไว้นะฮะ
อืม ครับ อ้าวก็ก่อนหน้านี้มีคุณสุบรรณนะฮะคุณสุบรรณจิรพันธ์วานิชเป็นนายกอบจอยู่นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
คุณสุบรรณถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
อืม
เสียชีวิตก็เลือกตั้งใหม่ก็คุณอรพินได้รับเลือกขึ้นมาเป็นนายกอบจคนใหม่นี่นะฮะ
ครับครับ
ครับ
นี่แหละฮะ ก็อย่าลืมนะครับเยาวชน
อืม
แล้วก็หรือว่านักศึกษา นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีเนี่ย
ครับ
สนใจก็ไปสมัครได้นะฮะ เพราะว่าเขายังเปิดรับสมัครอยู่นะนะฮะ
อืม ครับใช่ฮะ
เปิดรับสมัคร สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
อ่าเอานะครับก็ไปสนใจเรื่องกีฬาก็ไปนะฮะไปสมัครเล่นกีฬากันดีกว่าที่จะนั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้านนะฮะ
นะฮะ ครับ อืม
อ่า
<laughs> เป็นคำแนะนำที่ดีเลยครับคุณเฉลียวนะฮะ
ครับ เอาไปที่เมืองย่าโมนะครับโคราชนะครับนครราชสีมานะฮะวันก่อนเราเล่าไปแล้วนะครับว่าที่อบตหมื่นวัยนี่นะฮะ
ครับ ครับ
เขากำลังเตรียมงานที่จะจัดงานเทศกาลขนมจีน
ขนมจีน
นะครับ
ขนมจีนเป็นขนมจีนที่เป็นขนมจีนโบราณเลยใช่ไหมฮะ
อืม ขนมจีนปลาปลาดุกนี่เป็นเป็นยังไงผมไม่รู้จักเหมือนกัน
ประโดกใช่ไหมฮะ ขนมจีนประโดก
อ่าเป็นยังไง
เป็นขนมจีนที่ทำจากเส้นสด
นั่นเหรอ
อืม
ขนมจีนเส้นสดนะฮะนี่นะครับเขาจะ
ครับ
จัดงานวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้นะฮะ
ครับ
นี่นะครับก็จะนี่นะครับเมื่อวานเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวนะครับมีคุณวัชรพล
อืมอืม
โตมรศักดิ์นะครับสส นครราชสีมาพรรคชาติพัฒนานะครับ
ครับ
และก็มีดรชันชัยอินประวัตินะครับรองนายกอบจนครราชสีมา
อืม ครับ
คุณวัชรินทร์พัดเกาะนะครับนายกอบตที่หมื่นวัยนะครับในเขตอำเภอเมืองโคราชนี่นะครับ
ครับ
ไปแถลงข่าวแล้วก็นี่ฮะสาธิตการทำขนมจีนประโดกที่ว่า
โอ้ย อันนี้บีบสดๆ จากจากเส้นสดๆอันนี้แป้งสดนะฮะ
อืม ครับ อันนี้ไม่หมักใช่ไหม
คือ
ไม่ใช่แป้งหมักใช่ไหม
ไม่ใช่แป้งหมักเป็นแป้งสดนะฮะอันนี้เขามีกิจกรรม <laughs> ครับ
อ่า นี่มีกิจกรรมอ่าอันนี้เขยฝรั่งนะครับเขยฝรั่งมาทดสอบทำขนมจีนด้วยนะครับ
นี่มีการแข่งขันเขยฝรั่งจับเส้นขนมจีนลีลานะฮะแข่งขันหาบขนมจีนลีลาด้วยนะครับทำน้ำยาทะเลคือโดยเฉพาะในพื้นที่ของของหมื่นวัยเนี่ยนะฮะคือเขาขึ้นชื่อใน้เรื่องของน้ำยาจีน
อืม อืมอ่านี่นะ ครับ โอ ครับ อันนี้ใช้หม้อนะฮะปกติก็ต้องใช้กระทะ
นะฮะ อืม
ขนมจีนปกติก็ต้องใช้กระทะนี่ใช้หม้อนะฮะ
ครับ
อ่า
ครับนี่แหละฮะก็ภายในงานก็จะมีการทำขนมจีนลีลานะครับทำน้ำยาทะเลประกวดแม่ไม้ด้วย
ครับ อืม ครับ